คุณแม่สี่สาว BLACKPINK มิตรภาพลูกสู่แม่ ภาพอบอุ่นระหว่างคุณแม่ของลิซ่าและเจนนี่ เปิดเรื่องราวดีๆของแม่สี่สาว BLACKPINK สำหรับในโลกของวงการ K-pop นะคะ เราก็มักจะได้เห็นมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นสมาชิกด้วยกันเอง หรือแม้แต่สมาชิกนอกวง รวมถึงระหว่างค่ายด้วย นี่ก็ถือว่าก็เป็นเรื่องราวที่น่าอบอุ่นใจไม่น้อยนะคะ อย่างไรก็ตามในบางครั้งก็มีเรื่องราวอันอบอุ่นใจปรากฏขึ้น ด้วยวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโลกเบื้องหลังที่ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ และเรื่องราวที่เราจะพูดต่อไปนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวของคุณแม่ของสมาชิก BLACKPINK เมื่อภาพนี้ค่ะถูกโพสต์ไปในโลกออนไลน์ ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตไม่น้อยเลย เป็นภาพไวรัลดังกล่าวประกอบไปด้วยผู้หญิงสองคนที่ใส่เสื้อฮู้ดสีดำและสีชมพู และในภาพนี้นะคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะก็คือคุณแม่ของลิซ่าและคุณแม่ของสาวเจนนี่ การเปิดเผยภาพความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างคุณแม่ลิซ่าและคุณแม่ของเจนนี่สามารถรับชมคลิปต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย